สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่นั้นจะบอกอย่างไรกันบ้างเขารู้สึกยังไงนะครับภาพรวมเนี่ยความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมี ความหวือหวาการโดดเด่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมีในเรื่องของความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวความรักความสัมพันธ์เขาค่อนข้างดูมี passion มีความรู้สึกมีในเรื่องของการก่อเกิดการกำเนิดนะครับสิ่งใหม่ๆกับในเรื่องของความรักที่มีต่อตัวคุณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมีโอกาสที่เขาจะให้โอกาสดีๆความรู้สึกดีๆกับตัวคุณเหมือนค่อนข้างที่คุณจะมีแรงดึงดูดนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเขามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับถึงแม้ตัวเราเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะดูมี negative บ้างเล็กๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตัวเราเองอาจจะยัง มองไม่ค่อยเห็นทางออกในช่วงของช่วงเริ่มต้นนะครับตอนที่เขาอาจจะยังไม่ได้มี passion แบบเยอะๆนะมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนเขา active กับเราน้อยหรือว่าอาจจะดูมีการ action กับเราน้อยเกินไปมันอาจจะทำให้เราค่อนข้างดูมีความวิตกความกังวลแต่ในที่สุดแล้วไพ่บอกว่าเขาจะ active กับเราดีขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มของการมีพลังงานมี energy กับในเรื่องของความรู้สึกที่ก้าวนะครับทะยานไปสู่ความรู้สึกที่มันเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนมันดูโอเวอร์เกินด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่เนี่ยใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับราชินีถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาอาจจะดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณที่ดีขึ้นให้ความสำคัญกับตัวเราดีขึ้นนะครับหรือบางครั้งเขาอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะแบบอยากใกล้ชิดอยากสนิทสนมอยากแอบอิงกับตัวเราดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับดูเหมือนใส่ใจ take care เราดีขึ้นเหมือนกับดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูมีพลังงานที่มันเป็นแรงดึงดูดกับตัวเราที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหลังจากที่เราอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้มานานเนาะมันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างดูเหมือนกับเซอร์ไพรส์ในบางครั้งเนาะแล้วก็ในบางครั้งเขาก็อาจจะเหมือนกับมี passion กับเราค่อนข้างดูเยอะนะครับดูมากดูเหมือนกันนะมีไพ่ใบนี้ อัศวินถือไม้ จนถึงขั้นคิงถือไม้เลย อัศวินถือไม้กับคิงถือไม้แปลว่าตอนนี้เขาค่อนข้างดูมีการมองถึงอนาคตละมองการไกลละ เริ่มมี passion ที่เยอะละ อยากจะเข้ามา อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะทำความเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันปลดล็อกนะครับ หรือมีแนวโน้มของการที่อยากจะไปการพัฒนาในเรื่องของ relationship นะครับ ความสุขการเติมเต็มสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น แต่ตัวเราเองก็ต้องมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสน่ห์ของคุณมันดูเหลือล้นเลยทีเดียว ดูจากไหน ดูจากใบนี้นะครับ อิทธิพลใต้สำรับคือ The Lover The Lover เนี่ยแปลว่าคู่รัก มันแปลว่าความรู้สึกที่มีความเสน่หาต่อกันมากนะครับ ความรู้สึกที่มีแบบในเรื่องของ passion ที่มีการดึงดูดใจ มีความรู้สึกดีๆนะครับ มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่เขามี passion กับเราค่อนข้างเยอะมากมาย แล้วก็อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะ เข้าหาเรา หรือว่าอยากจะทำให้มันมีอนาคตในเรื่องของความเป็น successful หรือความเป็น ครอบครัว การเป็นแบบ ความรักความสัมพันธ์ที่มี ต่อกันที่ดีอนาคตข้างหน้าอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น จากอัศวินถือไม้นะครับ แล้วก็คิงถือไม้ และยังมีไพ่สี่ไม้ปรากฏ เพราะสี่ไม้เนี่ยมันหมายถึงตัวเขาเองค่อนข้างที่อยากจะลงหลักปักฐาน หรืออยากจะมั่นใจกับตัวเรามากขึ้นแล้ว เพราะว่าสี่ไม้เนี่ยมันคือความมั่นคง มันคือความรู้สึกที่เปิดรับที่มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่ามันบางทีก็เป็นชัยชนะ บางทีก็เป็นในเรื่องของ งานบัตรปาร์ตี้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมีในเรื่องของการเฉลิมฉลองนะครับ มันก็คือความสำเร็จนั่นแหละ เอาแปลง่ายๆเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของสิ่งที่มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ มีแรง ปรารถนาในเรื่องของความรู้สึกที่ ค่อนข้างดูร้อนแรงกับเรามากขึ้นด้วย ประมาณนี้เลย มี The High Priestess มานะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่ เข้าตาเขามากขึ้น ดูเสน่ห์มาก ดึงดูดใจเขามาก มันเลยทำให้เขาค่อนข้างดูแบบ อยากจะเข้าหาเราอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวเราเองนี่แหละอาจจะ ค่อนข้างเล่นตัวนิดนึงอ่ะประมาณนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าราชินีถือดาบปรากฏ ราชินีถือดาบแปลว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า มันเร็วเกินไป นะครับมันดูเร็วเกินไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์เมื่อกี้นะครับคุณยังดูเงียบดูนิ่งอยู่เลยตอนนี้มี passion กับฉันละมี passion แบบในลักษณะที่ว่าแบบอยากจะ commit ละอยากจะนั่นอยากจะนี่ละดูแบบโหยดูเยอะมากขึ้นดูมีแบบ หรูหรามากขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากมันทำให้เราค่อนข้างดูเหมือนกับมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าราชินีพระจันทร์เนี่ยมีเสาสีดำและมีเสาสีขาวนะครับมันคือดูกึ่งกึ่งกลางๆมันดูเหมือนกับว่ามันมี something wrong ที่อาจจะยังดูไม่ค่อยแบบเหมือน ทำให้เกิดความรู้สึกเชื่อมั่นได้แบบ 100% อะไรแบบนี้แต่ถามว่าคุณรู้สึกดีไหมก็อาจจะรู้สึกดีก็ได้เพราะว่าเขาเข้าหาเราเขาเปิดใจเขายอมรับเราเขาอยากมีเราเขาแบบตัวติดเรามากขึ้นน่ะใครก็ชอบถูกไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เรา ค้างคาใจของเราคือเรารู้สึกว่ามันดูเร็วไปมันดูเหมือนกับแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับบางทีอ่ะเราอาจจะดูเหมือนถูกกดดันนะครับนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่า เราอาจจะยังคือเราน่ะอยากเราดีใจเราพร้อมแต่ มันดูกดดันเนาะมันไปเร็วเกินอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วกันนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราก็ให้เวลากับมันมากขึ้นแล้วก็ทำอะไรให้มันเป็นแบบความรู้สึกที่มันเป็นสิ่งที่คลิกกันคอนเนคกันได้ให้มันมากที่สุดเด็กถือถ้วยก็ประคับประคองนะครับปัญหาหรืออุปสรรคหรือสิ่งที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นก็เราก็อย่าไปซีเรียสเกินไปนะครับให้เราดูตามสถานการณ์แล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับเหมือนค่อนข้างดูเขาเอาจริงกับเรามากขึ้นแล้วก็อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะมีการออกเดทกันได้ด้วยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยเพราะมีไพ่ The World มา The World เนี่ยหมายถึง คุณเองนะครับอาจจะมีการไปทริปไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนกันอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เขาอาจจะเลือกเรานะครับแล้วก็ให้ความสนใจกับตัวเราดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีความรู้สึกใจฟูได้เราก็สามารถที่จะมีความแบบลงเอยกับในเรื่องของความรักที่สดใสมีอนาคตนะครับเพราะว่า The Sun เนี่ยมันคือการเริ่มต้นแบบมีอนาคตแล้วก็บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของ commitment บางคนก็มีในเรื่องของความมั่นคงบางคนก็มีในเรื่องของ การได้รับความอบอุ่น ความรู้สึกดีๆนะครับ ที่เขาอาจจะไม่ได้ปฏิบัติต่อเรามานาน หรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรามานานตอนนี้ มันก็เริ่มดูเหมือนเขาเอ็นเอียงมาทางเราแบบเยอะมากขึ้นประมาณนี้เช่นกันนะครับ ก็โอเคเนาะค่อยๆดูไปก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่อยากตัดสินใจ เพราะถ้าเกิดมันเร็วเกินไป เราก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เสียหายเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ